สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน หว่านข้าวครับวันนี้หว่านข้าว ตัวเองครับ ปีนี้เป็นลูกชาวนาเต็มตัวครับ ปีนี้ได้ทำของส่วนตัวมาแปลงหนึ่งครับแปลงนี้ เป็นของกอล์ฟลูกชาวนา ได้ทำของตัวเองเต็มตัวละแปลงหนึ่ง ทุกปีจะช่วยพ่อครับ ก็ใช้ MU49 เหมือนเดิมครับเอารถเจ้าของ หว่านครับ โอ้ปั่น นี่ผมหว่านเสร็จแล้วเนี่ยให้น้องชายปั่น ก็ดินกำลังชุ่มเลยครับคาดว่า 100% ครับ เกิดทุกเม็ด ดินชุ่มเลยครับ ก็ MU49 ก็ดูครับ ความกว้างของโรตารี่ ปั่นไม่กี่นาก็เสร็จแล้วครับเนี่ย นี่ก็ น่าจะใช่ น้องชายผมน่าจะครับ โลสีมั้ง น่าจะปั่นโลสีครับ ไถดะไว้อย่างเดียวครับไม่ได้แปลนะครับ ไถดะแล้วก็มาปั่นเลยไถรอบเดียว ก็ดูครับ MU4902 ปั่นด้วยโกไก่มะละซิ่ง ก็ใช้โลสีนะครับ โลสีนี่ก็ไวแล้วครับ ของ MU นี่โลสีเร็วนะครับไม่ได้ช้านะครับ ก็ออกดินทรายผสมเหนียวครับ ตอนมาไถนี่ก็เหมือนหักคอมาไถครับต้องมาไถมันไม่แห้งครับ มันมีแบบขังตามหลุ ขังตามมุมตามอะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ข้างกันนะครับเขาด่าไว้ยังลงไม่ได้เลยครับเขียวๆนะ ก็มาดู MU4902 ครับ ก็รอบเครื่องเหมือนเดิมครับจะใช้รอบเครื่องประมาณ 1,800 รอบครับ 1,500 1,800 ครับ แต่ 1,800 นี่กำลังจะดีครับของ MU นะครับ รอบเขาจะไม่ตกครับแล้วก็เครื่องจะไม่หนักครับถ้า เล็งไปที่1,800เนี่ย ก็ได้ใส่สกี้อยู่นะครับ แต่ยกสกี้ขึ้นครับ แต่รอบปั่นของ คูโบต้า ตัวนี้ก็ ใช้รอบให้ มันมี2รอบนะครับรอบเท่าไหร่นะ 4,000 เท่าไหร่เอาเกียร์หนึ่งก็เกียร์2ครับเกียร์โรตารี่นะ เกียร์หนึ่งพอครับจากรอบเท่าไหร่ รอบช้าของโรตารี่แล้วครับนี่ก็ปั่นกระจายครับ แค่นี้ก็ รอบไวมากแล้วครับเกียร์หนึ่งของโรตารี่นี่ หมุนอุ้ยปุ้ย เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับแปลงนี้นี่ผมหว่านมาแล้วเลย อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวมาดูครับข้าวมะลินะครับ ข้าวหอมมะลิโดยกอล์ฟลูกชาวนา วันนี้ก็เราก็มาเก็บยาหัวคะน้าไว้ก่อนแล้วครับเอายามาฉีด หัวนามันแถวยาวนะครับนี่7 ไร่มันยาวไปเลยครับ ถ้าไม่มีน้ำคงจะหาบน้ำไปฉีดยาหัวคะน้าหรือไป มีแต่ตัดยาแล้วครับจะหาบน้ำไปคงไม่ไหวต้องรอน้ำมาครับ อันนี้ก็ ไม่กี่นาเนาะก็จะเสร็จละเสียโกก็ ใกล้ได้เก็บมุมละ ก็ยาน่าจะหวังว่ายาน่าจะตาย 100% นะครับ ตอนมาไถดิยาลกมากเลยครับ เอาผานหกมาไถครับของ MU เนี่ยครับ ไถเขาดีครับลึกด้วย ขุดรากยาขึ้นมาหมดแล้วครับ ผานหกใบ24ถือว่าสุดยอดครับของตาช่าง เอาละเก็บมุมละ ของ MU นี่โรตารี่ MU นี่เก็บมุมนี่เอาเข่าด้านซ้ายเลยถ้าเอาเข่าซ้ายเข่านี่ก็ ล้อไม่ต้องไปเบียดข้างหน้านะครับเพราะว่าโรตารี่มันหล่นออกมานิดหนึ่งอยู่แล้วครับด้านซ้าย ถ้าเบียดปุ๊บมันจะเหมือนเรากินหัวคะน้าเลยครับ ให้ล้อหน้ามันห่างหัวคะน้านิดหน่อยเวลาเล็ง ก็ของ MU เนี่ยก็ล้อเขาจะพับได้เยอะนะครับ ถึงเขาจะเป็นรถใหญ่กว่า50แรงแต่วงเลี้ยวเขาแคบครับ เห็นไหมครับว่าโรตารี่เนี่ยมันจะล่นออกมานิดหนึ่งครับ มันออกมานอกล้ออยู่แล้วเพราะนั้น รถก็เบียดไม่ต้องเบียดคันนามากครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย แล้วถอยดึงอีกนิดหนึ่งหน้าสุดท้าย เราจะถอยไปเอาอยู่นู่นนะครับ ทางออก ก็ไม่มีพิษไม่มีถูนะครับ ปั่นเนี่ย มันจะมายึดเป็นสูตรตายตัวไปนะครับโรตารี่การปั่นเนี่ย เพราะว่าเราจะปั่นวนซ้ายหรือวนขวา ก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัดครับ แล้วสุดท้ายเราก็อยู่ที่เก็บหัวงานครับ ปิดหัวงานรอยที่เราเลี้ยว ก็เด็กก็รอยก็ไม่ค่อยมีนะครับรอยสกี แทบไม่มีนะครับ ข้างกันนะไถกบครับ นะ แถวนะเขาไถกบไปเมื่อวานครับ เดี๋ยวเราก็เก็บแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยครับ นี่สวยงามสะอาด หัวคะนาก็สะอาดแล้วนะครับ ในของผมเนี่ย เรามาจัดการกับหญ้าบนคะนาไว้ก่อนแล้ว ดินกำลังชุ่มเลยครับนี่ครับ ดินชุ่มเลยครับ ก็อินยูก็ดูครับ การจะใหญ่นะครับโรตารี่รุ่นนี้เป็นรุ่นงานนักครับ โอเค คลิปนี้ก็คง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามช่องกอล์ฟลูกชาวนาให้ด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ติดตาม นี่เขาหว่านก่อน งอกแล้วครับ เพราะว่าเขาติดทางน้ำครับห้วยครับ น้ำมา น้ำถ้าห้วยแตกน้ำก็มาเข้ามาเลยครับ น้ำห้วยมันเต็มแล้วครับ เขาก็หว่านก่อน ของเราอยู่ตรงข้ามถนนก็ รอน้ำต่อเขาครับ คลิปนี้ก็คงขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ